เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา พันเอก ชวลิต จันทวงษ์ พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน มณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์สถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านโคกแปะ ตำบลโคกสี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดขอนแก่น ส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน โดยมีนายจารึก เหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ด้วยความร่วมมือร่วมใจของจิตอาสาพระราชทานทุกภาคส่วน ทำให้โรงเรียนบ้านโคกแปะสวยงาม สะอาด และประชาชนในพื้นที่มีความสุข ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน